สวัสดีทุกคน ซาเล้ง ซาเล้ง มาแล้วจ้า ปิมปิม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกันด้วยนะ
ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพแห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์ และมหาเทพท่านผู้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567
การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า
ไพ่เด็กวัยรุ่นมีดาบปรากฏในตำแหน่งที่ 1 หมายความว่าในช่วงนี้อาจจะมีข่าวลือที่ไม่ค่อยจะดีนักเกี่ยวกับตัวคุณเองก็ได้ ก็เลยทำให้อารมณ์ของคุณไม่ค่อยจะสงบสักเท่าไหร่ หรืออาจจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง โดยที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อน เพราะคุณมีนิสัยที่ดื้อรั้น มุทะลุ ขาดสติ ใช้แต่อารมณ์และกำลังเป็นหลัก จึงทำให้มีปัญหากับผู้อื่นอยู่ร่ำไป ไพ่ The Magician ปรากฏในตำแหน่งที่ 2 หมายความว่าในช่วงนี้คนภายนอกมองคุณเป็นคนค่อนข้างลึกลับ เก็บเนื้อเก็บตัว มีโลกของตัวเอง ไม่ชอบสุงสิงกับใคร เป็นคนที่เฉลียวฉลาด จัดเจนในการมองโลก รู้จักมองผู้คน เรียกว่ามองคนได้ทะลุปรุโปร่ง และมั่นคงในการใช้ชีวิต ถ้าคุณคิดไม่ออกว่าจะเรียนอะไรดี ก็ลองเรียนเรื่องเกี่ยวกับการทำนาย ก็คือหมอดูนั่นแหละ คุณอาจจะเป็นนักทำนายที่มีชื่อเสียงในอนาคตก็ได้ ถ้าได้รับการฝึกฝนและเรียนรู้เพิ่มเติม คุณมีความคิดสร้างสรรค์ มีไฟในการทำสิ่งต่างๆ มากมาย และชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณกำลังจะได้เผชิญหน้ากับเรื่องราวที่ต้องใช้สติปัญญาและการไตร่ตรองมากๆ ในระยะอันใกล้นี้ คุณควรระวังเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของคนรอบข้างเอาไว้บ้าง ไพ่10คทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่3หมายความว่าในช่วงนี้คุณก็อาจจะได้พึ่งพาญาติผู้ใหญ่ หรือคุณทำธุรกิจร่วมกับญาติหรือพ่อแม่ ตอนนี้กิจการก็รุดหน้าไปมากแล้ว ไพ่ราชามีคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่4หมายความว่าคนรักของคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ดี บางครั้งก็ติดตลกหน่อยๆ เขาเป็นคนชอบความสนุกสนาน ใครได้อยู่ใกล้ก็จะพลอยอารมณ์ดีตามไปด้วย รักใครรักจริง เป็นคนประเภทที่จริงจังกับชีวิตพอสมควร แต่บางครั้งก็หงุดหงิดง่ายเหมือนกัน เขาเป็นคนที่ชอบหาความรู้ เพราะฉะนั้นในอนาคตมีหวังว่าเขารวยแน่ ไพ่จัดเมนต์ปรากฏในตำแหน่งที่5หมายความว่าถ้าทำนายเกี่ยวกับลูกน้อง คุณก็สบายใจได้ เพราะลูกน้องของคุณจะไม่ทำอะไรให้คุณต้องเดือดเนื้อร้อนใจ ถ้าทำนายเกี่ยวกับลูก คุณก็จะได้ลูกที่เป็นคนมีจิตใจดี รักและกตัญญูต่อพ่อแม่ ในอนาคตพ่อแม่จะได้พึ่งพาอาศัย ไพ่ห้าเหรียญทองปรากฏในตำแหน่งที่6หมายความว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องเสียเงิน เพราะฉะนั้นให้คุณระมัดระวังและรอบคอบทุกเรื่อง ถ้าเป็นสิ่งของเครื่องใช้ อาจจะเสียหาย ต้องเสียเงินซื้อใหม่ หรือต้องซ่อมแซม ถ้าเป็นเรื่องของคน มีทั้งคนรู้จักและคนที่ไม่รู้จัก เขาจะมารบกวนเรื่องเงิน หรือหลอกเอาเงินจากคุณ
ไพ่ห้าถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่7หมายความว่าในช่วงนี้คุณกับคนรักเจอหน้ากันไม่ค่อยได้ เพราะเจอกันทีไรเป็นได้ปะทะคารมกันทุกที ไม่รู้มีเรื่องอะไรกันหนักหนา ยังไงยังไงก็หลบหลบกันหน่อย อย่าเจอหน้ากันบ่อย เดี๋ยวจะมีการลงไม้ลงมือ
ไพ่สามถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่8หมายความว่าความรักจะแก้ปัญหาให้คุณได้ทุกอย่าง ถ้าคุณเคยทะเลาะกับแฟน ในตอนนี้ก็กำลังจะคืนดีกัน ปรับความเข้าใจกันได้ หรือถ้าแต่งงานแล้ว ในตอนนี้ก็อาจจะมีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องของคุณผู้หญิงแล้วก็ได้ ไพ่ The Emperor ปรากฏในตำแหน่งที่9หมายความว่าคุณมีความคิดอยากที่จะเป็นใหญ่เป็นโต มีความทะเยอทะยาน อยากหาความก้าวหน้า อยากมียศถาบรรดาศักดิ์ หรืออีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะอยากไปต่างประเทศก็ได้ ถ้าเป็นด้านความรักก็คิดอยากจะมีแฟนแก่ จะได้สบาย มีคนหาเลี้ยง อะไรทำนองนั้น ไพ่ The Hierophant ปรากฏในตำแหน่งที่ 10 ในช่วงนี้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนั้น ส่วนใหญ่ก็จะออกไปในทางที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรค หรือมีปัญหาเกิดขึ้นบ้าง ก็สามารถประคับประคองให้ผ่านไปได้ด้วยดี หน้าที่การงานก็โอเค ไม่มีใครมาเบียดเบียนคุณ ด้านการเงินก็มีคนให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน คือคุณมีแบ็คดี ผลงานทุกอย่างก็เป็นไปตามความคาดหมายของคุณ ถ้าทำนายเกี่ยวกับการเสี่ยงทายคำตอบก็คือ ได้ หรือสำเร็จสมความปรารถนา ถ้าถามเรื่องความรักในช่วงนี้ความรักของคุณจะเต็มไปด้วยความสงสัย ความหวาดระแวง ดังนั้นหากมีอะไรสงสัย หรือรู้สึกว่ามีคำถามอยู่ในใจไพ่กำลังบอกคุณว่าอย่าเก็บมันไว้ในใจ เพราะคุณมีนิสัยที่เอาแต่ใจตัวเอง จะทำให้ความรักไม่ค่อยสมหวัง รักใครชอบใครก็ไม่บอกให้เขารู้ เอาใจใครไม่ค่อยเป็น และที่สำคัญคุณเป็นคนเอาใจยาก ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงาน คุณมีความรู้สึกว่ายังไม่พอใจกับงานที่ทำอยู่ รวมถึงผลตอบแทนที่ยังไม่เป็นที่พึงพอใจทำให้คุณรู้สึกไม่เต็มที่กับงาน มีการมองหางานใหม่อยู่ตลอด ทั้งที่ใจก็ยังยึดติดอยู่กับงานเก่า จึงทำให้คุณลังเลว่าจะอยู่ดีหรือจะไปดี ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีนัก เพราะไม่ตัดสินใจให้แน่นอนว่าจะอยู่หรือจะย้ายงาน จึงกลายเป็นว่าใจก็ไม่อยู่กับงานเดิมทำงานก็ไม่เต็มที่ แต่ก็ไม่ได้จริงจังกับการหางานใหม่ ทางที่ดี คุณควรจะตัดสินใจว่าจะอยู่หรือจะไป แล้วเต็มที่กับงานนั้นไปเลย เพราะคุณมีความดื้อรั้นมุทะลุ จะทำให้งานเกิดความเสียหาย ชอบตัดสินใจโดยพลการ ไม่ค่อยรับผิดชอบในการทำงาน มักจะสร้างปัญหาให้วุ่นวาย ถ้าถามเรื่องการเงิน การเงินอยู่ในช่วงราบเรียบ ไม่หวือหวา แต่ก็ไม่ได้ฝืดเคือง จนรู้สึกขัดสน คือมีเงินเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายรออยู่ สถานการณ์จะดีขึ้น หากมีการวางแผนทางการเงินที่รัดกุม และรอบคอบ หรืออีกอย่างหนึ่ง คุณทำอะไรไม่ค่อยหวังเรื่องเงินทอง แต่ทำตามอารมณ์ของตนเองเป็นที่ตั้ง ถ้าถามเรื่องลูกน้องบริวาร คุณก็สบายใจได้ เพราะลูกน้องของคุณจะไม่ทำอะไรให้คุณต้องเดือดเนื้อร้อนใจ ถ้าถามเรื่องลูก คุณก็จะได้ลูกที่เป็นคนมีจิตใจดี รักและกตัญญูต่อพ่อแม่ ในอนาคตพ่อแม่จะได้พึ่งพาอาศัย ถ้าถามเรื่องสุขภาพ หากคุณไม่ได้เจ็บป่วยอะไร เรื่องสุขภาพก็ไม่ได้กวนใจคุณ อาจจะมีเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆบ้าง อย่างไข้หวัด แพ้อากาศ เป็นต้น แต่ถ้าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ หรือกำลังพักรักษาตัวจากโรคภัยไข้เจ็บ ก็อาจจะหายช้านิดนึง เพราะในช่วงนี้พลังชีวิตของคุณอาจจะถดถอยทำให้รู้สึกเหมือนว่าไม่อยากทำอะไรเลย จนพลอยทำให้หายเจ็บป่วยช้าตามไปด้วยนั่นเอง ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลกในช่วงนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ทำงานอะไร ก็ลองพิจารณาอาชีพดังต่อไปนี้ ได้แก่ พนักงานระดับปฏิบัติการ หรืองานที่ต้องใช้แรง ใช้กำลัง ประมาณว่าถ้าเหงื่อไม่ออกก็ไม่ได้เงิน สรุปว่าโดยรวมแล้วสถานการณ์ของคุณยังดีอยู่บ้าง ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันเกิดจากการใช้อารมณ์ เพราะคุณไม่มีสติยั้งคิด จงพยายามคิดให้รอบคอบและใจเย็นๆ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนงาน
ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ